นี่คือ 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 Chocolate Fork from Honeydukes มันเป็นกล่องดนตรี มันจะแบบ ตึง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 ไหมอ่ะ แบบมีเพลงอื่นไหม หรือว่ามีเพลงเดียวอะไรอย่างเงี้ย อบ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 มีข้อความเขียนข้างๆนี้
Wizard and Witches cards inside free.
แล้วไหนการ์ด ไม่มีการ์ด เสียบไป โอเค ไงต่อ อ่ะ ให้เสียบทำไมล่ะลูก อ่ะอืมอืมอ่ะอ่ะอ๋อต้องใส่ถ่านกูก็มีครบทุกอย่างซะด้วยสิ โอเค กู ยัดทุกอย่างลงไปแล้ว โอ้ยเพลงคลาสสิกนะคะ เป็น Hedwig Theme Song อ่ะ กูประเมินมันต่ำไป มันมีเพลงอื่นด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ <laughs> มึงดับไปเมื่อกี้หมายความว่าไง มีสองเพลง แต่มันก็ยังน่ารักอยู่ดีใช่ไหมล่ะ
หน้าตาฟังก์ชันอะไรเหมือนของเล่นเด็ก ซึ่งแม่งก็คือของเล่นเด็กก็แหละ แต่มันเป็น prop ด้วยไงเธอ มันทำอะไรได้มากกว่าตั้งดูเฉยๆไง
กูรู้สึกกูโง่ กูรู้สึกกูสิ้นหวัง